นะครับมาเปิดแบงแม่ทองนะครับ สูงร้อยสี่สิบสองบวกลบหนึ่งเซนนะครับ ทองกับพอเก่าเจริญนะครับเก่าเดือนกว่าจะเขาสิบเดือนแล้วครับ นี่ครับพี่น้องมี ตาแต้มเงี้ยนะครับเขาขั้นสอนดีครับนะครับ อึกหนาบอกเผาเงี้ยครับเล็บหนาเล็บหลังสวยด้วยครับ ไปกำลังหากล้วยไปกินต้มน่องนะครับ สวยครับตัวนี้ครับ สูงร้อยสี่สิบสองบวกลบนะครับ เปิดไว้ที่แสนสี่หมื่นบาทนะครับ สนใจสนใจสนใจก็ติดต่อได้นะครับศูนย์แปดสาม สองห้าเก้า สามสามสองเจ็ดนะครับ หางเงาด้วยพี่น้องครับโอ้งามครับแม่นี่ครับ เหมาะกับสายพัฒนาแน่นอนครับ สูงร้อยสี่สิบสองบวกครับ เปิดไว้ที่หนึ่งแสนสี่หมื่นบาทครับ สนใจต่อรองได้นะครับ นี่ครับ เพิ่งหน้าตางามดีครับตัวนี้ครับ วงเขาเปิดกว้างสวยนะครับ ศูนย์แปดสาม สองห้าเก้า สามสามสองเจ็ดนะครับ ไปกำลังหาคุ้ยทองนะครับท้องเก้าเจริญนะครับ